ฮ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมด้วยกันเพื่อนเราเยอะมากทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คอมเพล็กซ์มอคอใช่
เย้
แล้วก็
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกัน
เกมชาเย็นคือแบบเป็นเกมเก่าแก่ที่เราชอบมากทุกคนไปดูกัน
สีม่วงอ่ะ แต่แต่ว่าไม่ใช่สีม่วง
องุ่นแดงองุ่นเขียว เออ ควาย
คืออะไร
ขวิดมะขวิด ไม้
การการ
มายมมายม หมดเวลา
ครับ
โอ้โหเปียกมาก
ก็ใช่ ฝนตกไงกว่าจะมาถึงเปียกก็เปียก
มาขอฝนตกทั้งวัน
ใช่
วันนี้มาขอฝนตก
เซ็งเลยอ่ะเนี่ย
เซ็งมาก มีอะไรทำให้สนุกสนุกไหม
เมื่อกี้เราเล่นเกมกันใช่ไหมเรามาลองเล่นกันอีกทีไหมอาจารย์จะชอบก็ได้นะ
โอเค
จะได้แก้เบื่อแก้เซ็งใช่
เดี๋ยวพาไปทำอะไรในมอขอให้หายเซ็ง
แพง
ไอ้ทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง
ไอ้ไอ้เม็ดเม็ดที่เขาเอาไปคั่ว เอาน้ำมันมาเอาใส่ส้มตำ
น้ำมันใส่ในเนื้อใส่ในสลัด
มะกอก
สีชมพู
ทับทิม
สีชมพูสีชมพู
อ่ะเพชรแก้วมังกร
แพง
อ่าทุเรียน อันนี้มะพร้าว
อ่ะมีมีต่อ
มะพร้าว
ข้าวหอม
มะพร้าวน้ำหอม
เขากี่หอม
ทุกคนเราจะมาให้ดูเพื่อนที่แบบลำบากสู้ชีวิตมากดู ตอนนี้หน้าตาหายเครียดยังคะ
อ๋อยังเลยมีอะไรแบบแนะนำอย่างอื่นอีกไหม
เพื่อนๆอะ
ไปบ้านสวนเกษตรไปสวนเกษตรไหม
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายมีตลาด
ไปเดินเล่น
โอเค
ไหนๆก็เปียกละ เปียกให้สุด
จัดไป
ก็วันนี้นะคะก็มาอยู่ที่สวนเกษตรกันแล้ว เย้
อากาศดีสุดๆ นี่แหละ ไม่ร้อน
โอเค
เย็นสบาย
คือปกติเขาไม่ได้ออกมาจากห้องอะรู้สึกอึ้งจริงๆนะเนี่ย
เพื่อนสวยใช่ไหมทุกคน ไหนมีใครอยากออกกำลังกายกันบ้างไหม
เย้
จริงเหรอ อุ้ยไหนๆก็มาถึงแล้วทุกคน เราก็จะมาเดินกันสักหน่อยนะคะ
ไปไปเย้
เราจะพาเพื่อนๆ ไปวิ่งไปถึงตรงนู้นเลยครับ
ก็อยู่กันที่คณะวันนี้เรามาเล่นบอร์ดเกมกัน
มีพานาจามา
ที่คณะมีบอร์ดเกมให้เล่นนะคะจ้า
วันนี้บอร์ดเกมที่เราเล่นก็คือ Werewolf นั่นเอง เย้
เรามาเล่นกัน อ่ะทุกคนโหวตอ่ะทุกคนชี้
ไป
ชี้หนึ่งสองสามชี้โดยคนที่ตัวเองสงสัย ไม่รู้ว่า โหวตใคร
มั่นใจ
ดิวโหวตใคร
นู่นเพื่อนแค่ไหนล่ะเพื่อนเพื่อนหัวแพง
แพร ใครโหวตแพรยกมือ
เอาตัวแต่งว่า
โอเคแพรตายเกมจบ เป็นยาจบ
อ้าว
เราแพ้เหรอ แพ้แพ้แพ้เขามาแพ้
ก็ตอนนี้นะคะเราก็เล่นจบกันไปแล้ว ผู้ชนะก็คือนี่แพรวานั่นเอง
เย้
แต่วันนี้ก็หมดแล้วเนาะคลิป vlog ของเราเออชีวิตง่ายๆในมขก็มีทั้งไปไหนบ้างนะ
เรื่องเกษตร
ไปเล่นเกมที่ไปสวนเกษตรไปคอมเพล็กซ์ไปกินข้าวไปเล่นเกมกันก็ใช่
สวนเกษตร ไปกินข้าวคอมเพล็กซ์ แล้วก็มาเล่นคณะ
ก็ ใช่
มีความสุขมากๆเลยวันนี้ happy มาก
ก็ มขมีหลายอย่างให้ทำมากๆถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับพวกเพื่อนๆเราได้โดยการมาอยู่ด้วยกันมาใช้เวลาด้วยกันนะคะในมขก็ทุกคนก็สามารถมาหาอะไรทำกันได้เหมือนกับพวกเราเลย
ใช่ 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 สามารถมาตามรอยกันได้นะ
เย้
นาติมีบอร์ด
สำหรับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย